ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายตื่นเต้นสยองขวัญจะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา เรือนร้างวิญญาณแค้น
กฎแห่งกรรม ใครทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง ชีวิตอับปาง
เรือนที่เคยอยู่
ความทุกข์ตามมา
อู่ที่เคยนอนกันมา ตามประสาพ่อแม่ลูกยังมีความสุข
สัจธรรม
แต่แล้ว
เวรกรรมมีจริง
กลับมีคนมาทำลาย ให้อู่นี้เรือนนี้
เมื่อกระทำสิ่ง
พังพินาศลงอย่างย่อยยับ
ที่เป็นบาปหนา
หนำซ้ำ ร่างและวิญญาณ
รีดนาทาเรน
ยังถูกทำทารุณ อย่างไร้ความเมตตาปราณี
คามเข็นฆ่า
เมื่อดวงวิญญาณของเขาหลุดพ้นออกมาได้
เรื่องชั่วช้า
ความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาท
กรรมเลยตามทัน
จึงได้บังเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของ เรือนร้างวิญญาณแค้น
จึงเป็นเรือนร้าง ที่วิญญาณแค้น มีเรื่องสุดแสน เขย่าขวัญ
คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เรือนร้างวิญญาณแค้น
เฮ้ยเจ้าเพชร
ครับลุง
เฮ้ย
อะไรล่ะครับ
มันจะใช้เวทมนต์กับเอ็งแล้ว ระวังตัวไว้ด้วยนะ
ผมรู้แล้วครับ ไม่ต้องเป็นห่วง
ดีละ เอ็งกำลังเผลอ หันหน้าไปพูดกัน ข้าจะได้ใช้ดาบฟันเอ็งให้ย่อยยับไปซะเลย
พี่เหิมพี่เหิมนี่ดิมันถูกดาบอาคมของหมอฟันล้มลงไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยใครเห็นแล้ว มันไม่รอดแน่ๆเว้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรกันวะ มีดดาบลงอาคมของข้า ฟันเองไม่เข้าอ่ะเนี่ย
พี่พี่ มาลุกขึ้นมายืนหน้าตาเฉยเลยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นน่ะมีดดาบของอาหมอแค่ทำให้เสื้อผ้ามันขาดเท่านั้นเอง
ฮะ ข้าก็เพิ่งเห็นเว้ย ว่าไอ้เพชรมันหนังเหนียว
เออ
มีวิชาอาคมเหมือนกัน
ถ้าถ้าไม่ได้เห็นกับตานะฉันไม่เชื่อแน่เลยพี่เอ้ย
<laughs> สิ้นลายแล้วหรือไงหมอหวังถึงกับเล่นทีเผลอฮะ
ช่วยไม่ได้ มันเสือกไม่ระวังตัวเองต่างหากไว้
เพชรเอ๋ย เอ็งอ้อให้มันมามากแล้ว ถึงเวลาที่เอ็งน่ะจะกำจัดมันได้แล้วนะ
ได้เลยครับลุง
<laughs> เอ็งมีแต่มือเปล่า จะมาสู้อะไรกับมีดดาบของข้าได้วะ ถึงมีดดาบ จะฟันเองไม่เข้า แต่เองก็อาจจะช้ำในตายได้
เดี๋ยวก็รู้หมอหวัง โอม
นี่ มันมันมันวิ่งวนไปรอบๆตัวอาหมอทำไมพี่
แล้วข้าจะรู้ไหมวะ
พี่มันมันเริ่มวิ่งเร็วขึ้นเร็วเร็วขึ้นถี่ขึ้นถี่ขึ้นเร็วปีเลย
ฮะ เออเออข้าเห็นแล้วเว้ยเฮ้ยจะวิ่งทำไมของมันวะ
อ่ะดูดิ
ข้าเวียนหัวตาลายไปหมดแล้ว
นี่
นี่เองงัดเอาคาถาหัวใจลิงลมมาสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอ <laughs> ได้ ถ้างั้น ข้าก็จะใช้วิชาสยบวิญญาณลิงลมมาสู้กับเอง โอมเพียง อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเออเออเออ อะไรกันวะ วิชาสยบวิญญาณลิงลมของข้าทำอะไรเองไม่ได้เลยแล้ววะเนี่ยฮะ แล้วแล้ววิชาอะไรของเองกันนะวะเนี่ยฮะ
ตั้งใจรับให้ดีๆนะ ตั้งรับให้ดีไอ้หมอหวัง
ไอ้บ้าเอ้ย จะวิ่งวนไปถึงไหนกันวะข้าเนี่ยเวียนหัวตาลายไปหมดแล้ว
เอาละ ข้าจะจู่โจมแล้วล่ะนะนี่ไอ้
อ้า
ไอ้
อ้าอ้า
เป็นไงหมอหวัง ฉันแค่เตะบานพับด้านใน ที่ขาสองข้างเท่านั้นเอง ถึงกับทรุดตัวลงไปนั่งคุกเข่ากับพื้นเชียวเหรอเนี่ยฮะ <laughs> จะลุกไปไหน นั่งอยู่ตรงนี้ก่อน ไอ้แก้ว ลุงครับ มาช่วยผมหน่อย
อ๋อ นี่เอ็งจะให้ข้ากับไอ้แก้วน่ะช่วยไรเอ็งหือ
ช่วยกดที่บ่าของไอ้หมอหวังทั้งสองข้างผมทีนะ ไปทำพิธีสูบอาคม ดึงเวทมนต์ของมันทั้งหมดเนี่ยออกจากตัวไอ้หมอหวังเนี่ยมาให้หมดเลย
โอ้ยไอ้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 อย่ามาทำอะไรบ้าๆกับข้าด้วยปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย ปล่อยข้า อย่าอย่าอย่าทำอะไรบ้าๆกับข้าไว้ปล่อยสิ ปล่อย
อยู่เฉยๆดีกว่าหมอหวัง
อืม
ยิ่งดิ้นรนก็จะเจ็บมากขึ้นนะ
อืม เอ็งยิ่งดิ้น ข้าสองคนน่ะก็จะกดเอ็งหนักขึ้น พวกข้า จำเป็นที่จะต้องสูบเอาอาคมที่อยู่ในตัวของเอ็งออกมาให้หมดซะก่อน แล้วค่อยนำไปให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ก้มหน้าก้มตาน่ะชดใช้กรรมที่เอ็งก่อเอาไว้เถอะนะ
เอาละ ปล่อยหมอหวังได้ละลุงปล่อยมันได้ละ ตอนนี้เขาหมดพิษสงแล้ว
ข้า ข้าไม่เชื่อหรอกว่าเองจะสูบเอาเวทมนต์อาคมออกจากตัวของข้าได้
ไม่เชื่อเหรองั้นหมอหวัง ก็ลองใช้เวทมนต์ดูสิลองดู
เออเดี๋ยวก็รู้ เพียง ฮะ อะไรวะเนี่ย เวทมนต์อาคมของข้า
เป็นไงหมอหวังจริงอย่างที่ไอ้เพชรมันพูดไหม
ทำอะไร ฮะ
มึง
เอาไงดีอะพี่พี่เหิม
มึง
เอาไงดีแล้วเราจะทำไงกันวะเนี่ยโอ้ย
หนีสิวะ
เอาแพ้แล้วนะแพ้แล้วอ่ะ
คืนอยู่เองกับข้ากับอะไรแน่ๆเลยไปเว้ย ค่อยๆหลบเลี่ยงออกไปช้าๆ เวลาเนี้ย พวกมันกำลังเผลออยู่กับอาหมอพอดีไปเร็ว
เออ พี่ทิศ ไอ้เหิมกับไอ้เอก มันหลบหนีออกไปแล้ว เอายังไงดี
เธอตามมาสองคนไป ส่วนฉันจะอาศัยร่างของไอ้แก้วจัดการกับไอ้หมอหวังมันเอง
พี่จะอาศัยร่างของเจ้าแก้วมันยังไงเหรอ
ฉันก็จะเข้าสิงในร่างของเจ้าแก้ว ลำพังวิญญาณที่ไม่มีตัวตน จะไปหยิบไปจับแตะต้องอะไรก็ไม่ได้ จะต้องอาศัยร่างของเจ้าแก้วมัน
แล้วพี่จะทำอะไรกับเจ้าหมอหวังมันล่ะ
ฉันก็จะใช้มีดดาบของมัน ที่ตกอยู่กับพื้นด้ามนั้น ตัดข้อมือข้อเท้าของมันทั้งหมด
พี่ชมกับเจ้าเพชร ก็ยังยืนพูดคุยอยู่กับมัน แล้วพี่จะเข้าไปสิงร่างของเจ้าแก้วช่วงไหนล่ะ
ดูไปก่อน ได้โอกาสเมื่อไรก็เมื่อนั้น เอาละ เธอรีบไปจัดการกับไอ้เวรสองตัวนั่นเถอะไป
จ้าพี่
เออเดี๋ยว ผมขอตัวไปนั่งทำสมาธิเพิ่มพลังสักครู่นะครับ ไอ้แก้ว
อืม
เอ็งคุมมันให้ดีๆนะ
เออไม่ต้องห่วง เออลุงครับเออช่วยไปหาเชือกมามัดมือมัดเท้าไอ้หมอหวังให้ผมทีเถอะครับ
เออรอสักครู่นะ
เออขอบคุณครับลุง
เออนี่ ได้มาแต่ผ้าขาวม้าสองผืนว่ะ
เออก็ได้ครับ
อืม
อ่ะอ่ะนั่งลง ยื่นแขนเหยียดขามาข้างหน้า
เอออืมอืมอืม
เร็วเข้าสิ
อืมอืม
เดี๋ยวก็โดนหรอก
อืม
คนอย่างเองข้าไม่กลัวบาปหรอกนะเว้ย
ข้า ข้ายื่นให้แล้ว
ลุงมัดที่ข้อมือมัน ส่วนผมจะมัดที่ข้อเท้าของมันเอง
อืมอืม
อืม ข้าหลุดออกมาจากคุกได้เมื่อไหร่ ข้าจะมาเล่นงานพวกเองให้ได้
เออ <laughs> พวกข้าจะคอย ถ้าข้าไม่ตายซะก่อนนะ เอาไอ้แก้ว เดี๋ยวข้ามานะ
แล้วลุงจะไปไหนล่ะครับ
ไปฉี่สักหน่อยวะอ่านไว้นานแล้ว
<laughs> งั้นก็ไปเถอะครับเดี๋ยวจะมาเรียราดแถวนี้เข้าครับ
<laughs> เดี๋ยวข้ามานะ
เอ้ย ได้นั่งเหยียดแข้งเหยียดขาสักที อืม ก็ยังชั่วหน่อย
โอกาสเปิดให้ข้าแล้ว ข้าต้องขอโทษเองด้วยนะเจ้าแก้ว ที่ข้าจำเป็นจะต้องอาศัยร่างของเอง เป็นไงไอ้หวัง หมดฤทธิ์สิ้นท่าถึงก็นั่งคอตกเฉลมึง
จะพูดจะจาอะไร ให้มันรู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่บ้างสิวะ
ข้าไม่ใช่ไอ้แก้วเว้ย <laughs> เอ็งจำเสียงของข้าไม่ได้หรือไง
ไม่รู้ ข้าจำไม่ได้
เออ คงจะทำความระยำกับผู้คนเอาไว้แยะ เลยจำใครไม่ได้
แล้วเอ็งเป็นใคร ที่เข้ามาสิงอยู่ในร่างของไอ้แก้ว
ก็ที่เอ็งเอาวิญญาณของข้าไปถ่วงไว้ที่กลางหนองน้ำนั่นไง
ฮะฮะฮะไอ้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 ชิด
เออข้าเอง ทีนี้จำข้าได้แล้วใช่ไหม
เอ็งเอ็งต้องการอะไร
เดี๋ยวก็รู้ โอกาสมันเปิดช่องให้ข้าแล้วอืม มีดดาบของเอ็งที่ตกอยู่กับพื้นนั่น เอ็งใช้ข้าทำร้ายคนมามากต่อมากแล้วใช่ไหม คราวนี้ มันจะได้ดื่มเลือดของเอ็งบ้างละ <laughs> มีดาบของเองนี่ ทั้งแหลมทั้งคมดีนี่หว่า
เอ็ง เอ็งจะทำอะไรข้า
ความตายของเอง
เออ
มันไม่สะใจข้าหรอก
เออ
แต่ข้าจะทำให้เองตายทั้งเป็น <laughs> อย่าดิ้น อย่าดิ้น อย่าดิ้นเลินไปเลยไอ้หวัง ผ้าขาวม้าที่มัดมือมัดเท้าเองอยู่มันไม่หลุดง่ายๆหรอกเว้ย
เอ็ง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 จะทำอะไรข้าไอ้ทิศ
ข้าจะใช้ดาบของเอง ตัดเอ็นข้อมือข้อเท้าของเองทั้งหมดยังไง
ฮะเฮ้ย
<laughs>
อย่าอย่า อย่าอย่าอย่าทำข้าอย่างนั้นนะไอ้ทิศอย่านะ
ข้าเคยพูดกับเองไว้แล้วใช่ไหม ที่เองข้าไม่ว่า มาถึงที่ข้าเองอย่าโวยกันแล้วกัน จำได้ไหม เอาล่ะ ถึงเวลาตายทั้งเป็นของเองแล้วไอ้หวัง ทนเจ็บเอาหน่อยนะเว้ย <laughs> ตอนช่วงที่ข้าตาย ข้ายังต้องอึดอัดทรมานมากกว่าเองหลายเท่านัก ข้าจะเริ่มจากข้อมือทั้งสองข้างของเองก่อน ต่อจากนั้น ก็จะเป็นเอ็นร้อยหวายที่ข้อเท้าของเอง เอา เตรียมตัวทำใจเอาไว้
เฮ้ยเฮ้ยไอ้แก้ว เอ้า เอ้า เฮ้ยเฮ้ยไอ้แก้วไอ้แก้วนี่เอ็งเป็นอะไรไอ้แก้วฮะ
ฮะลุงครับมีอะไรครับลุงเฮ้ยนี่มัน เกิดอะไรขึ้นเหรอครับเนี่ย
เออ ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น ข้าไปเข้าส้วมมา ว่าให้แก้วน่ะมันคอยดูไอ้หวังเอาไว้ พอข้าเสร็จธุระออกมา ก็เห็นไอ้แก้วอ่ะมันนั่งยองๆถือมีดดาบอยู่ในมือ ส่วนไอ้หวัง ก็นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นซะแล้วอ่ะ
แล้วนี่ไอ้แก้ว มันเป็นอะไรไปล่ะครับ
ไม่รู้อ่ะ เพราะข้าเรียกชื่อของมันเท่านั้นน่ะมันก็ล้มฟุบไปกับพื้นอย่างที่เองได้เห็นอยู่นี่แหละ
เออเออเดี๋ยวก่อน
ฮะ ฮะ
เออ ชีพจรของมันยังเต้นอยู่นะครับลุง เฮ้ยไอ้แก้ว ไอ้แก้วเฮ้ย ไอ้แก้ว เฮ้ย
เออเออเอาไอ้เพชรลุง เอ๊ะ ผมมานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ฮะ แล้วนั่นไอ้หมอหวังมันเป็นอะไรถึงได้นอนจมกองเลือดอยู่อย่างนั้นน่ะ
เออ ข้าสองคนกูจะถามเองมากกว่า ทำไมเองถึง ทำกับไอ้หวังแบนแบบนี้อ่ะเหรอ
เออผมเปล่านะลุง
อ้าว
ผมไม่ได้ทำ
ก็ก็เห็นเองน่ะถือมีดดาบอยู่ที่มือ ส่วนไอ้หวังก็ถูกตัดเอ็นข้อมือข้อเท้าทั้งหมด แต่เองไม่ทำแล้วใครเป็นคนทำเล่า
ฉันทำเองพี่ชม
ไอ้ทิศ
นาทิต
ข้าต้องขอโทษเองด้วยแก้ว ที่ต้องอาศัยร่างของเองลงมือทำไก่หวังแบบนี้
โทษนะ เอาคุกเอาตารางมาให้ฉันซะแล้วสิ
เองไม่ต้องกลัวไปหรอก เพราะจากนี้ต่อไป นอกจากไอ้หวังมันจะพิการทั้งแขนทั้งขา ปากของมันก็จะพูดอะไรไม่ได้อีกด้วย
เอ็งทำอะไรกับมันอีกงั้นเหรอไอ้ทิศ
ฉันก็ตัดลิ้นของมันออกนะสิ
เออผมว่านะเรื่องอื่นเอาไว้ก่อนดีกว่า เรารีบพาหมอหวังไปโรงพยาบาลเลยนะ เกิดตายขึ้นมาแล้วก็ เดี๋ยวพวกเราจะพาเดือดร้อนไปหมด ไปไปครับลุง
เออเอาไปก็ไปมาไอ้แก้วช่วยกันหน่อยไป
ครับครับ
พี่
หืม
เราจะกลับบ้านยังไงอะ นี่ ถ้าคืนกลับไปนะพี่กับฉันคงได้ติดคุกหัวโตแง่ๆเลย
ก็ อ้าว แล้วเองจะให้ข้าหนีไปไหน
ไม่ไหนก็ได้ที่ไปพ้นจากเขตหนองคายสักหน่อย ว่าแต่พี่ มีเงินติดตัวอยู่บ้างหรือเปล่า
โถ่เอ้ยก็มีอยู่ประมาณ สองสามหมื่นเองเองถามทำไมวะ
ก็จะได้เอาไว้ใช้จ่ายไงในการหลบหนี เราหนีไปจากที่นี่สักพักหนึ่งพอเรื่องมันสงบซาลงเราค่อยกลับมาดีไหมโน
เออก็ดีเหมือนกันว่ะ
เออ อ่ะพี่ถอนใจทำไมมีอะไรเปล่าพี่
ข้าคิดว่าวันพรุ่งนี้ พ่อแม่ของข้าคงจะรู้เรื่องของข้าทั้งหมดแน่เลย
มันแน่นอนอยู่แล้วแง ว่าแต่อาหมอเหอะ ป่านนี้เป็นไปบ้างก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยเรื่องของแกเถอะนะช่าง เอ็งกับข้าน่ะหนีมาได้ก็นับว่าโชคแล้ว ข้านึกไม่ถึงเลยว่าไอ้เพชร มันจะมีวิชาอาคมเหนือกว่าอาจารย์หวัง
ใช่ไง
แม่
มันยอดแม่
ไอ้นี่มันคมในฝักจริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เอก
นะจ๋า
กระกระจกส่องมองหลังรถ ข้ามองเห็นมีคนนั่งอยู่กระบะท้าย เอ็งค่อยๆหันไปมองดูสิวะใครกันวะ
เอ้าพี่
ฮะอะไร เอ็งเป็นอะไรของเอ็งวะไอ้เอก
คือคือคือ
ฮะ พูดมาดิ
ที่ที่ดังอยู่กระบะท้าย น้ากุหลาบ
ฮะเฮ้ยจริงเหรอวะ
พี่พี่ลองมองที่กระจกส่องหลังอีกทีสิเห็นบ่
ไหน ไม่เห็นวะ
อ้าว
เฮ้ย เมื่อครู่นี้ข้ายังเห็นนั่งอยู่นี่ แต่ข้ามองหน้าไม่ชัดเท่านั้นเอง
ฉันฉันเห็นชัดเจนเต็มลูกตาเลยพี่
ฮะ
แกแกตามเรามาด้วยอ่ะ
ฮะ โอ้
เอาไงพี่
ยเอาไงดีวะ
นั่นเนี่ย
น้ำมันรถเหลือไม่ถึงครึ่งถังเนี่ย
พี่ ขับไปเรื่อยๆก่อนนะคือหยุดเราตายแหงเลย
แล้วถ้าน้ำมันรถเกิดหมดขึ้นมาแล้ววะจะทำยังไง
ตอนนั้นก็ว่ากันใหม่อีกทีนี่พี่
เฮ้ยไอเอก
จู่ๆมีอะไรพี่เรียกแล้วตกใจ
เฮ้ยเอ็งเอ็งเห็นอะไรเออที่นั่งอยู่บนฝาฝาฝากระกระกระโปรงหน้ารถไหมวะ
กระโปรงอะไร ไม่มีอะไรสักอย่างไง
อะไรวะเออก็นั่นไงยังนั่งหันหลังมาทางเราอยู่เลย
แล้วพี่พอจะมองเห็นหน้าไหมว่าเป็นใครอ่ะ
ไม่เห็นนะ เห็นแต่ด้านหลังวะหรือหรือว่าจะจะจะเป็น
หน้ากุหลาบ
เออ
ปืน เฮ้ยเป็นไงพี่แกยังนั่งอยู่หน้ากระโปรงรถหรือเปล่าไม่อยากเห็นเลยไม่อยากมอง
เฮ้ย หายไปแล้วเว้ยหายไปแล้ว
อะหายแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยจะเอายังไงดีวะ วิญญาณของแก ต้องต้องหาทางเล่นงานข้ากับเองแน่ๆเลย
นี่เราอยู่ในรถคงปลอดภัยกว่านะพี่นะพี่ขับไปเรื่อยๆกันแล้วกันอย่าได้หยุดรถเด็ดขาดนะก็จวนสว่างอยู่แล้วเดี๋ยวผีก็ไปแล้ว
โอ้ไอเอกเองมีความรู้สึกผิดสังเกตอะไรบ้างไหมวะ
อะไรกันพี่พูดให้เสียอีกแล้ว
ก็ตั้งแต่ข้าขับรถออกมากับเอง ข้ายังไม่เห็นมีรถวิ่งสวนตามเรามาเลยสักคัน ทั้งทั้งที่ถนนเส้นนี้เป็นถนนสายหลักแท้ๆ มันผิดปกตินะเอง
อืมเออ จริงด้วยพี่เออเอาพี่ใจเย็นไว้ก่อนอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าท้องฟ้าก็จะสว่างแล้วสว่างเมื่อไหร่เราก็จะปลอดภัย
กฎแห่งกรรม ใครทำกรรมดี ชีวิตย่อมมี ความสุขสมหวัง ใครทำกรรมชั่ว คนกลัวเกลียดชัง
ท่านผู้ฟังที่รัก เรือนร้าง
ชีวิตอับปาง
วิญญาณแค้น จะบทประพันธ์ของโรจน์ราชสีมา วรัทยาจะทำเป็นละครวิทยุ
เวรกรรมมี
จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กริยาธินพงศ์ควบคุมการแสดง
ทาเรน
รุ่งสยามดำเนินงาน
คุก
ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เรือนร้างวิญญาณแค้นในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุขสวัสดีครับ